สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนอนลืมตื่นพี่น้อง จนลืมว่ามื้อนี้ลงจำหันพี่น้องเอ้ย เขามาเพราะว่าเขานั่งสับลาบอยู่หอแจกพู้นพี่น้อง แถมหม้อข้าวก็ยังทันสุกซ้ำพี่น้องโอ้ก็อย่าดอกมื้ออื่นจั่งลงเพราะว่าจุหนึ่งถูกอยู่อั่น ถูกอยู่สามเอ้อบ่ถูกอยู่ห้ามื้อพี่น้อง ลืมแท้ลืมว่าพี่น้องเอ้ยนอนนอนลืมตื่นพี่น้องลุกสวยบ่ทันเพิ่นซ้ำแล้วดอกมื้ออื่นจั่งลง สิไปซื้ออั่น สิไปซื้ออั่นของมาผัดกะเพราเลยพี่น้องเพราะว่ายายพ่อเพิ่นเป็นเบาหวานเพิ่นกินแต่ข้าวจ้าวพี่น้อง สิผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราอั่น ลงเอามื้ออื่นนี่ ซื้อปลาหมึกซื้ออันนั้นก่อนมาผัดลง ซั้นก็ทอดไข่ มื้อนี้ลืมแล้วมื้อนี้ให้เขาเจ้าลงไปก่อนเพราะว่าจุหนึ่งมันมีอยู่ห้าหกเจ็ดคนพู้นแหละพี่น้องจุหนึ่งน่ะ อ้าวไผสิอยู่ในเรือนครัวน่ะ ฮ้วย มึงสิมา <laughs> เบิ่งทางหลังมึงจะมาคือแม่ใหญ่มีนะ บ่มึงไปใส่ส่งหยังอะน่ะ กูแนมไปกูสิว่าก้นแม่ใหญ่มีตาเหน่ามึง เขาเจ้ากำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แต่มันคือบ่ลงวัด โทรถามป้าว่าว่าอั่น ฝากลงแต่เหิงแล้วว่าซั่น ยามมื้ออื่นจั่งลง <laughs> มึงเฮ็ดหยังอีหลอยแจ๊ะแจ๊ะอยู่
มันบ่แม่นสุดงาม
โอ้ย โอ้ทอดไข่เองบ่ห่ำ
ทอดปลา
ทอดปลาพี่สังอะน่ะ
ปลาเรื่องขึ้น
บ่ให้ไปเยื่อบ่ห่ำน่ะ
เออ
โหคือเก่งแท้
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
โอ้มันไปเยื่องเองมันติเองน่ะ
อืม
ตู้เย็นมันแข็งโป๊กบ่ได้เอาออกมา
อืมเออ
เป็นยังจนเก้าโมงสิบโมง
โอ้ได้เสย
เขากลุ่มปากตัวเอง
อืม
มึงแน่นอนกับมาให้อ้ายเห็นยังอ้ายเห็ดกิน คันมีนะบริสอมันเห็ดกินเองมัน
อืม
ปิ้งปลาปิ้งกบทอดไข่ทอดเคย
อืม
เป็นยังสิบ่เป็นเด้ปิ้งแล้วก็ให้มันสุกแหมๆแล้วก็กิน
โอ้ยสำนีก็เก่งแหละ ไปแต่เช้าผู้บ่สองไอ้น้อง
แต่มื้อชุมละเอาพุ่นแหละ
อืม
โอ้ย ไปนั่งคัตมาธิดี
เลือกกันสำนีได้รอบบัดนี้กับน้องชายน้องชายไปไสนอนท่านตื่น
ตามสไตล์ พุ่นแหละ ยามมันตื่นพุ่นแหละจังใส่มันได้
ผีบ่ไปส่งผีไปส่งกับไผ
กับลุงกลม
โอ้
สบายดีป่าลุงอาทูย่าป่าลุงนะ อยากกินนมอีกเลยนะจะมากินลาย อ่าถูย่าซะก่อนถู
โอ้ยดำเลย
ย่าป่าลุง
ตะกี้ก็ซ้ำหนึ่งกูได้มาหามึงคุมื้อแล้วกูให้กระซังมึงแฮงบัดนี้ โห
โนโน เราหลาไปทำงานก่อนเด้อโนโนโน
อืม
ก็ให้เขาไป
ก็เข้าไปปะเบิดเลย
เขาไปปะอีดอยไปแล้วอี
เข้าไปเบิดเลยเด้
อีสลากับอีปะไปปะแล้ว
เข้าไปกรุงเทพ เข้าไปกรุงเทพเบิดแหละ อืม
เขาไปวิ
มันคือเว้ายังบ่ถองอยู่ว่ะ
อืม
เราเลยบ่ได้เข้าใจมันเว้า เพิ่นไปเยี่ยงมึงไปเยี่ยงกับไผหำ
สองคน กับบักโดม
ลูกอลี
โอ้ย
ถ้าเขาเฮียน
อืมไปเฮ็ดแนวใดเอามันจั่งได้
เอาก็หาแท่ง
เออ
เยื่องไปตามมันก็เห็นแท่งแล้ว
อืม
ปลาบ่หลายเป็นคันปลาหลายก็ได้อยู่แต่ปีกายมันก็ยังได้กว่านี้
มัน
คำเว้าคำจามันเนาะ
อันนั้นมันย่ามเขาอันเหลืองเขาอันออกหมากแล้วตอนเท่าใดได้ลาย
อืม คำเว้าคำจามันคือผู้ใหญ่นี่มันเป็นตองเป็นเตอะเว้ารู้เรื่อง
ไป
โตนั่นแหละ
อืม เรื่องทุกอาทิตย์เห็นจนเป็นสาวแล้วเพิ่นยังเป็นเบี้ยอยู่
จักปีแล้วไอ้วินนี่
หนึ่งสิบสอง
สิบ สอง
เอือทินนี่จนมันเป็นสาว
อืม จักหน่อยก็ได้น้องอีกแล้วนี่เนาะ
เลยน้องก็เรียกน้องบ่เป็น ให้
นี่แหละเขาจะเอาแต่อีนี้แหละ
ให้เอาน้องสามพี่สัง
อืมเฮาสิเอาแต่อีนี่แหละมันว่า
มันใหญ่
อืมมันใหญ่แหละเออ
นั่งใน
น้องใหญ่
น้องนายเขาว่าบ่ถอง
เออ
หวาน <laughs> อีแม่มึงเอ้ย
เป็นเงินป่า
อีลูกครึ่ง อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ลูกครึ่งเวียดกับแจว
อืมหามันทอดก็เป็นเด้อ
เออโอ้ยแม่บอกว่าอย่าซนมันถือน้องแม่เจ็บ อืม
อืม
น้องไม่ต้องอะไรของไผน้องนะ
เออมันเห็ดบ่เป็นเฮากะ
เว้าก็เว้าบ่ถองอีดำ
การใส่แฮ
ไข่เฮา
มาโง่หาไข่มื้อเช้านี่ว่าสิทอดสิทอดถาเขาว่ะไปโง่เพิ่นแล้วแต่กระสอบเปล่ามื้ออีต้มสิมาม่ากินเบิดเน่ามึงเอ้ยว่าไข่เบิด
เบิด นี่ก็เบิดแล้วนี่สิออกสิออกไปซื้อน้ำหัวหน้าอยู่ไข่สดนี่
เออ อือเราก็สิลงไปซื้อไข่สดก่อนเราก็
ซื้อน้ำหานมันบ่สด
แม่นอยู่
ว้าว
ปลาเฮาใช้ปลาอ้าย
มื้ออื่นจั่งสิหาแนวผัดกะเพราลงให้เพิ่นกินเพราะว่าเนาะเพิ่นกินแต่ข้าวจ้าวเด้
มื้ออื่นนะไปอีกงานการ
อืม ปลายังคู่มือแท้
ให้เดียวเลย ทำไง เท่าไหร่
ยังลูก
เอาวนอยู่อะ
บ่เอาไว้เอาไว้มันเปื้อน เอาไว้มันเค็ม
กินกินได้ไหม
มันโตมันแข็งอยู่ในในท้อง ยังออกมาบ่ได้เฮาว่าสิเอาออกมาบ่มันกินมันไปโรงเรียน ต้มได้ บ่ดี
ขี้เงาะแต่อันนั้นแหละบัดนี้เสือ
ยังจักเดือน
เดือนคันว่าเดือนสิบก็หอยวิทย์เดือนนี้ก็คล่องแล้วบัดนี้
ขี้งอให้หยัง
เอ้ย
โรงหมอปากช่องนี่นะ
เอ้ย
หมอนี่นะใกล้ๆ
ไปปากช่องก็ได้ไปบ่มันหรือสิได้อยู่นี่
ไกล
เอาหายซาแต่เก่าก็ได้อยู่นี่บ่สองคนเห็นไหม มันบ่ฮอดปากซองเห็นบ่อีร้อยก็ ฮอดไปฮอดดอกนาจาร
อืม
มันออกก่อน
เอาคันมันง่ายก็ได้อยู่บ่มันใกล้นี่แหละ คันแม่แข็งแรงก็ได้
ภูวินก็อยู่นี่ไอรินก็อยู่นี่ บ่ฮอดในเมืองจักคน อืม
บ่คืออีกิเด้เนาะเมืองคักเมืองแหน่ เมืองใหญ่โลด
หอบ หอบแต่ไสแต่แก่งกอกฮอดสวรรค์
แต่แก่งกอกฮอดสวรรค์ปากช่องจนกาย พอรู้ว่าไปปากช่องเขาก็คือสิบ่ได้
กี่น้อยมันสอบของหมอใหญ่
อืม
หรูหรา
แม่หมอบ่ได้เข้ามาเลยบ่ได้ตั้งแต่ออกเมือนี่ แล้วเลย
ยินแต่ว่าคันบัดได้ลูกจั่งสิมา
อืมจั่งสิมาเบิ่ง
เออ
สิมาเบิ่งมาครัวหลานเนาะ อืม
นอนเป็นหมู่หั้นแหล้ว
อืมแม่นหั้นแหละ
วิทย์กรรม
แต่กี้ว่า
ออกกับไผพู้นแหล้วจั่งสิเมือคันว่ามา
สิให้น้องหล้าอยู่ อั่น เป็นหมู่บ่นางก็บ่อยู่แล้วนางก็ด
เงินก็บ่มีพอบาท
อีแรดนะ
เออ กูก็ยังเบิดเอาแพงมันคลอดลูกจักหน่อยก็ทำแหล่สิไปอีก แล่นบัตรแล่นเบอร์ให้ทำแหล่อีก บ่ได้อิหยังให้ชุมเธอมื้อเช้านี่ไปจ้างเฮือให้ผู้ห้าร้อยนี่พอ
อืม
จ้างค่าเรือให้ผู้ห้าร้อยก็ไป
ของเราก็บ่มีอยู่แล้วเนาะ
เออ
บัดมาเจองานแม่อีกคันแม่นบ่ได้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยแฮ่งแล้ว
โอ้ยแฮ่งกะติกแหละซุย
เจ้าสิได้ขายฮอดนายังว่าน่ะ
ก็ยังว่าคิดเมียนอยู่คันไอ้อวยหาอั่นไอ้บอยคันเลาบ่ช่วยเด้อก็ได้ขายนาไปแล้วก็ช่วยจบดี
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะทั้งไอ้บอยทั้งเอฟ
ช่วยปากช่วยเว้าเนาะ อือเป็นสะพานบุญให้
ซีทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
จั่งซั้นล่ะป้าวาสิบ่มีฮอดนาเฮ็ด <laughs> เฮ็ดนำแม่มันสุดแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
เว้าอันนั้นเว้ากับน้าสาวแล้วว่าคันบ่มีอีหลีก็สิได้ขายนาน้าสาวว่าขายก็ขายหั้นนะ
อืม
เออไปหาหัวหน้าเพิ่นไปช่วยจบดีอ้าโต้ไอ้บอยแล้วก็สุดยอดกับไผคือกัน
อืม
ว่าแต่อวยหน้าไปหา
แม่นหั้นแหละ
คันบ่มีไอ้บอยดีก็ห่วย
โอ้ย คันเลาบ่ อั่น ใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลาก็บ่ตั้ง YouTube ให้ดอก ลูกหลานแต่ละคน
อืม คันบ่มีไอ้บอยนี่ย้านหน้าปลิวแหล้วคันบ่ปลิวก็เพื่อสิไปหามาไถคืนได้เนาะมันบ่แม่นง่าย
อือ โอ้ย
สำหรับพืชเอามาจัดงานก็บ่ได้เอาละหมื่นสองหมื่นมาสิแล้ว
อือ
นะโธ่ท่านอนเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนผู้ใหญ่ใจดีแหละบ่บอยก็มีแต่คำขอบคุณและคำอวยพรเนาะ
อืม
ได้เฮ้ยมาเลยเฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว
จับมาจ้ะ
อ้าวคือมาไวแท้พี่
เขาขวมเลยบ่
ส่ง อืม
แม่ป้าโอ๊ยป้าไปแล้ว
วิน วิน คิดฮอดแม่ใหญ่อยู่วิน
ลูกกลมละสื่อทาน
ก็อันนั้น
คิดฮอด สอบเท่าใดพี่ ห้าสิบพัน
แต่เก่าเราก็ซื้อแต่หาซิบนะลุงกลม
สี่สิบพัน สี่สิบพัน
ซื้อนำ ซื้อนำไผ
ฮะอันนี้
คิดฮอดอยู่บ่
ที่ห้อง
คิดฮอด
กินฮอดแล้วบัดแม่ใหญ่เอิ้นหาผัดนอนเฉยอยู่
เขาก็นอนหลับ
ยังบ่ทันรู้จักซ้ำนะ ยังบ่ทันอันนั้นเนาะ ยังบ่จักคักส่ำนี้ รู้อยู่ดอกว่าตาย คิดฮอดอยู่ดอก หั้นยังบ่รู้จักคัก ขวบท่าใดน่ะพี่
หมอเก้า
นี่หั่นแหละ
บ่มี
อ้ายวินเข้าห้อง ป.ใดแหละ
มหนึ่ง
อืม
ม. หนึ่งแล้ว โห
ตั้งแต่ข้าวเฮาเขาก็เป็นยังสิบ่มีนะกระดานกระจุดขึ้นอยู่คุมื้อ
โจดแต่มหนึ่งบ่ทันเห็นมี
จะบ่ทันจด
ยังบ่ทันเห็นปกติ
โอ้ ม. หนึ่งแล้วเนาะ เก่งเก่ง
เขียนชื่อตัวเองเป็นอยู่บ่บุ
เป็นค่ะ คันบ่
อีอีน้อยนี่ ปสามปสามนับเลขบ่ฮอดร้อย
ได้สิ
ห้าสิบก็ยังชึงลึงอยู่
<laughs>
เอาขึ้นนำมันใหญ่ มันบ่ได้เป็นหยังได
อืมซุมื้อนี้ก็เอาขึ้นแล้วได้
เพิ่นว่าบักมอดลูกอันหลานพ่อใหญ่เลินหั้นเด้
อืม
ไปปสี่คอควายก็ยังบ่รู้
เสี่ยวบักอีขนาดน่ะ
อืม
เอา
ทุกข์หรือบ่จ๊ะ
อันนี้คือเอามาติด